Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน หนึ่งในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ จากนครศรีธรรมราชสู่จังหวัดน่าน สิบสี่ จังหวัด เจ็ดสิบสอง จุดกิจกรรม ประกาศปฏิญญา หยุดโลกเดือด ด้วยอารยเกษตร วันที่ สาม ของโครงการ จังหวัดชุมพร เตรียมรับมือทะเลเดือด ด้วยกิจกรรมฟื้นฟูสายน้ำ ขบวนจักรยานเตรียมความพร้อมกันที่ปั๊มจิงโจ้ หรือปั๊มปตทหลังสวน
เราจะช่วยกันฟื้นฟูโลกใบนี้ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์และร่มเย็นภาคใต้ของเราจะเป็นฝนแปดแดดสี่ได้อีก ถ้าเราช่วยกันลงมือทำ
และออกเดินทางผ่านหน้าโรงเรียน วัดสมุหะเขตตาราม ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น คณะนักปั่นได้ร่วมกันโยนระเบิดจุลินทรีย์ สามร้อย ลูก เพื่อฟื้นฟูสายน้ำ
ระเบิดชุดเนี้ยมันเป็นตัวเร่งเขาเรียกมันว่า catalyst ตัวอาหารของจุลินทรีย์ มันจะสร้างอาหารมหึมาแล้วมันจะเน่าอยู่ไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารชั้นดีให้กับสัตว์ที่อยู่ในเลนทั้งหมด
จากนั้นขบวนจักรยานมุ่งหน้าสู่บ้านพึ่งตน ห้องเรียนอารยเกษตร เรียนรู้การสร้างห้องเรียนชุมชน เพื่อร่วมสร้างกองหลังคลังอาหาร ให้พร้อมรับมือวิกฤตโลกเดือด ในอำเภอและชาวบ้านหลังสวน ประกาศเข้าร่วมชุมชนรอดโลกเดือด โรงพยาบาลหลังสวน ประกาศสร้างพื้นที่สุขภาวะชุมชน และทุกภาคี ร่วมกันส่งมอบกล้าไม้ สองหมื่นเจ็ดพัน ต้น จากใจชาวหลังสวนให้เกษตรกรชาวน่าน แวะเติมพลังอาหารกลางวันกันที่บ้านน้อยกลางป่าใหญ่ ต้นแบบกองหลังคลังอาหารในวิถีเศรษฐกิจพอเพียง และวิสาหกิจเพื่อสังคม อิ่มอร่อยกับอาหารสดสะอาดปลอดภัยที่ปลูกได้ในพื้นที่ และเรียนรู้กิจกรรมการจัดการขยะเป็นศูนย์ จากนั้นดรวิวัฒน์สัญญกำธรได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับนายกอบจชุมพรและเทศบาลเมืองชุมพรในแผนงานรับมือโลกเดือด ร่วมกันประกาศปฏิญญาลดโลกเดือด ลดขยะ ลดพลังงาน เพิ่มพื้นที่ป่า และมุ่งมั่นดูแลพื้นที่ในโครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำริ หรือพื้นที่แก้มลิงชุมพร ให้คงประโยชน์สูงสุดเพื่อรับมือวิกฤต และพร้อมพัฒนาเป็นอำเภออารยเกษตรในอนาคต คณะนักปั่นได้มุ่งหน้าสู่บ้านสามเสียม เรียนรู้การป้องกันและรักษาระบบนิเวศป่าชายเลน กับกลุ่มป้องปลาบ้านปู่ ประมงพื้นบ้าน จากนั้นเดินทางสู่บ้านอ่าวยอ เพื่อร่วมกิจกรรม รวมใจหยุดทะเลเดือด ทั้งการปล่อยลูกปูม้า กับศูนย์วิจัยและพัฒนาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่ง เรียนรู้การสร้างแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำกับกลุ่มประมงพื้นบ้าน ด้วยความหวังคืนความสมดุลให้ระบบนิเวศชายฝั่ง และระบบนิเวศป่าชายเลนได้ทันท่วงทีก่อนวิกฤตโลกเดือด เรียนรู้ถึงมหันตภัยของขยะไมโครพลาสติกและนาโนพลาสติกกับกลุ่มอนุราบลูคาร์บอน วันนี้คณะ Bike for Earth ได้เรียนรู้และตระหนักถึงมหันตภัยของวิกฤตโลกเดือดที่ไม่ได้เกิดขึ้นแค่บนบก แต่พื้นที่ใต้ทะเลก็ต้องเผชิญกับความผันผวนรุนแรง โดยเฉพาะหลายพื้นที่ของใต้ทะเลชุมพรที่เกิดวิกฤตปะการังฟอกขาว ชนิดที่ไม่อาจเยียวยาฟื้นคืนได้อีก เป็นมหันตภัยเงียบที่กำลังทวีความรุนแรง และขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเป็นวงกว้าง วันนี้เราทุกคนสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาท้องทะเล ให้รอดพ้นจากวิกฤตโลกเดือดไปได้ พวกเราทุกคนจะเริ่มศึกษาและลงมือทำไปด้วยกันอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้
เราจะชวนห้าจังหวัดภาคใต้ดูแลทะเลไม่ให้เดือดทะเลเดือดมันจะส่งผลถึงความเสียหายในท้องทะเลซึ่งยิ่งใหญ่กว่าบนบกเยอะเรื่องนี้ทำมาแล้วสามสิบเก้าปีค่อยๆทำมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็ขยายตัวมากขึ้นมากขึ้นจนในระดับโลกกำลังจะตามมาดูเราเรายกทีมมาดูว่า แล้วแนวทางพระเจ้าแผ่นดินนี่มันหยุดสถานการณ์ที่เรียกว่า global boiling ได้จริงหรือเปล่าเขาจะดูแลเรื่องนี้กันอย่างจริงจังแล้วก็เริ่มจำนนแล้วว่าแนวทางของพระเจ้าแผ่นดินของไทยถ้าศึกษาให้รู้ให้จริงไม่ใช่งูงูปลาปลาไม่ได้แต่ลงมือทำให้ชัดให้จริง อย่าอวดรู้ เรียนรู้และลงมือทำให้จริงโลกสามัคคีกัน
ติดตามเรื่องราวเหล่านี้ได้ใน Bike for Earth เทิดไท้องค์ราชัน โครงการปั่นจักรยานสืบสานพระราชปณิธาน วันที่ สี่ ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์
ทุ่งฟ้าแสงทองสาด รวมพลังและศรัทธา คนกำลังจิตอาสา พุ่งทะยานสู่จุดหมาย ปั่นให้ไกลให้สุด จากใต้เหนือสู่ขอบฟ้า พี่น้องพร้อมเข้ามา เป็นแค่และขาบนควันทอง
ถึงเวลาแล้วเพื่อนเคลื่อนขบวนชวนผู้คน อาจารย์ยักษ์ผู้นำทำเพื่อส่วนรวมเสียสละตามรอยพ่อของแผ่นดินมาสิมาเพื่อนรักมามาร่วมแนวทางสู้กันให้ฟังธรรมชาติดังคำพ่อสอนไปจะไปด้วยกันนะบอกให้รู้ว่าโลกกำลังเดือด แค่มีเราที่ร่วมมือกันโลกจะสวยงามมาปลูกต้นไม้คืนชีวิตคืนให้แผ่นดินถึงเวลาที่เราต้องสร้างโลกเย็นเพื่อโลกรัก